Under the heat, I'm half awake. I've been hung up on yesterday. Woke up at noon, I'm in a daze. We'll keep on pushing anyway. I don't know where I'm going. Today's one big commotion. I'm being carried by the wake. So hold me like an ocean. I need your soothing motion. Please help me take the pain away. Yeah. No way to change, no way to change our yesterday. Stayed in but felt so far away. Last night was one big holiday. Cool winds on me, I got shade. Put my weekend away, away. I don't know where I'm going. Today's one big commotion. I'm being carried by the wake. So hold me like an ocean. I need your soothing motion. Please help me take
ที่หอก็คือแบบมีตู้กดเหรียญเลยนะทุกคนคิมก็เลยแลกเหรียญไว้ตรง เนี่ยเหรียญก็จะออกมาตรงนี้เลยคือเยอะมากแบบดีมากอะ
No way to change.
ฮัลโหลทุกคน welcome back to my channel นะคะ วันนี้คิมจะพาทุกคนมา organize my room กันหรือว่าจัดห้องกันนั่นเอง เพราะว่าตอนเนี้ยคือห้องคิมรกมากไม่ได้จัดเลยแล้วก็ปิดเทอมไปนะคะ ตอนนี้ก็คือพรุ่งนี้คิมจะเปิดเทอมแล้ว ตอนนี้นะคะคิมอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ แล้วก็ปีที่ สาม แล้วทุกคนพรุ่งนี้เราจะได้เรียนแบบปีที่ สาม เต็มตัวแล้วนะ อยู่คณะนิติศาสตร์นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาเก็บห้องกันใช่ป่ะ คือตอนปิดเทอมอะคิมก็รีบกลับบ้าน คิมก็เก็บทุกอย่างแบบใส่กล่องใส่กล่องไว้ เพราะว่ากลัวฝุ่นเกาะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นปิดเทอมใหญ่ใช่ป่ะมันนาน แล้วก็พอกลับมาเสื้อผ้าก็คือรกมากนะคะทุกคนยังไม่ได้เก็บเข้าตู้เลย แล้วก็พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้ววันนี้ก็เลยจะยุ่งๆหน่อย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปซื้อของเข้าหอกันด้วยมาดูกันว่า ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยเปิดเทอมแล้วจะซื้ออะไรเข้าหอดี หรือว่าใครไม่รู้ก็อันนี้ก็จะเป็น inspiration ให้ได้นะคะทุกคนไปเริ่มเก็บห้องกันดีกว่าทุกคนเพราะดูดิห้องรกมากน่าเกลียดมากเลยอะเริ่ม อันนี้ก็คือสภาพห้องของเรานะทุกคน สกปรกมาก อันนี้ก็คือเป็นพัสดุที่คิมเพิ่งลงไปเอามาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าที่คิมแบบขนมาจากเมื่อคืนนะยังไม่ได้จัดเลยทุกคน คือมันรกมากดูดิ คือเมื่อคืนอะมาถึงดึกใช่ป่ะ แล้วก็เนี่ยยังไม่ได้จัดอะไรเลย ห้องก็คือแบบก่อนกลับบ้านนะคิมก็คือยัดใส่กล่องไว้แบบเนี้ยใส่ถุงใส่ทุกอย่างไว้อย่างเงี้ย เออ ก็เลยยังไม่ได้จัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกันไปเริ่ม นี่ก็คือโซนแรกของเรานะทุกคนรกมากบางคนแบบไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันรกขนาดนี้นะ เพราะว่าแบบเมื่อคืนคิมกลับมาแล้วคิมก็ไม่ได้เก็บอะไรเลย แบบหยิบหยิบใช้วางๆใช้อะไรอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บโซนนี้กัน คิมอะเคยไปอ่านมาว่าถ้าเกิดว่าการเก็บห้องใช่ป่ะเราควรที่จะทิ้งของที่เราแบบไม่ใช้ก่อน แล้วก็ค่อยเก็บทุกอย่างมันจะดูแบบเป็นระเบียบมากขึ้นอะไรเงี้ยตรงนี้ดิมันรกมากเลยอะ <laughs> ดูอ่านดิ แย่มาก เดี๋ยวเราจะเอาผ้าจากในกระเป๋าอันนี้นะทุกคนมาใส่ไม้แขวนกัน ซึ่งเป็นอะไรที่คิมขี้เกียจมากเลย คือแบบใครเป็นไหมไม่ชอบพับผ้า เพราะว่า คิมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบพับผ้ามันจะหาผ้าไม่เจอ แล้วก็ไม้แขวนอะหายบ่อยมาก ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแบบหายอะทั้งๆที่แบบก็ใช้อยู่ทุกวันอะ ใครเป็นเหมือนกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเปิดตู้กัน ถ้าเกิดว่ามันรกก็ขอโทษด้วยนะทุกคน เพราะว่า ตอนที่มันปิดเทอมใช่ปะคิมยัดทุกอย่างเข้าตู้หมดเลย เพราะว่าคิมกลัวฝุ่นเกาะปะ อันนี้ก็คือโฉมหน้าตู้เสื้อผ้าของเรานะทุกคน เดี๋ยวคิมจะ เอาเสื้อผ้าออกมาให้หมดเลย แล้วก็จะมาจัดกัน ให้เป็นกางเกงเสื้ออะไรประมาณนี้ แล้วส่วนใหญ่คิมแบบมีแยกแบบว่าเสื้อแขนยาวไว้ตรงราวสีขาวข้างนี้นะคะ ให้เห็นก็ท้อแล้วอะ นี่ขนาดเสื้อผ้าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ คือจริงๆแล้วอะคิมอะให้พี่แม่บ้านเขามาทำความสะอาดก่อนคิมกลับใช่ปะแต่ว่าตอนเนี้ยคืออย่างง่ายขึ้นนะทุกคน คือนึกว่าจะไม่ต้องทำแล้วว่า
Under the heat, I'm half awake. I've been hung up on yesterday.
เมื่อกี้นะคะคิมไปแบบว่าสั่นมาแล้วก็ไปซื้อของเข้าหอแบบจุกจิกมาพวกแบบของใช้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ก็คือผงซักฟอก ไฮยีนอันนี้คือหอมมากนะทุกคนน้ำยาปรับผ้านุ่มอันนี้คือหอมมากแบบกลิ่นแบบเด็กๆแต่ว่าแบบไม่ได้แบบกลิ่นแบบแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่หอม ก็อย่าลืม ทิชชู่นะคะ นี่มีที่อาบน้ำด้วย แล้วก็มีพวกนม อันนี้คิมชอบกินมากนมดีนายอ่ะ แล้วก็ทิชชู่อะคิมเห็นมันแบบ หนึ่งแพ็คแถมหนึ่งอ่ะก็เลยซื้อมานะคะแต่ไม่ได้ว่าเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็มีพวกแบบขนมนิดหน่อย อันนี้คือได้สิทธิ์แรกซื้อมาก็เลยหยิบมา คือจริงๆแล้วคิมก็ใช้เลโซน่านี่แหละ แต่ว่าเป็นอีกแบบกลิ่นหนึ่ง แต่นี้ก็ลองเอามาใช้ดู ชอบมีพวกแบบ เออทุกคนเคยใช้อันนี้ปะ คือวสันที่มอคิมามันเพิ่งมาเปิดใช่ปะแล้วเหมือนอันเนี้ยเหลือแค่แบบสีเนี้ย คือคิมาใช้สีเหลืองมาแบบว่าหลายอันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองใช้สีนี้กัน อันนี้ดีมาก ใช้แล้วหน้าชุ่มชื้นมากๆค่ะ มาเดี๋ยวเรามาจัดตู้เย็นกัน เพราะว่าตอนนี้ตู้เย็นคิมโล่งมากทุกคน ตู้เย็นก็คือโล่งมาก เพราะว่าคิมล้างไว้ ก่อนกลับนะคะ ไม่ใช่คิมหรอกพี่แม่บ้านเขาล้างไว้ให้นะคะ
Motion. Please help me take the pain away. Yeah. No way to change, no way to change.
Yesterday. No way to change, no way to change our yesterday.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือห้องก็เริ่มสะอาดขึ้นมาบ้างแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา unbox พัสดุกันก่อน ที่อยากรู้มากนี่อันนี้เป็นชุดนักศึกษา เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะทรงบอยอะคิมอยากได้ คิมยังไม่มีเลยคิมก็เลยแบบเอออันนั้นมันที่มีอยู่ก็แบบ เป็นทรงแบบรัดรูปอันนี้ก็จะเป็นแบบทรงบอย อุ้ย เท่นะอันนี้สั่งมาแบบไซส์สามสิบแปดนะทุกคน ก็ต่อไป เรามาแกะกล่อง กัน วิอันนี้เป็นน้ำหอมที่คิมใช้แบบบ่อยมาก เขาให้แบบกลิ่นแบบอันเล็กมาด้วยอ่ะ หอมมาก มันเป็นกลิ่นแบบ ยังไงอะสดชื่นสดชื่นนี่ ทุกคนต้องเคยใช้อ่ะมันเป็นของอะไรอ่ะของ อันเนี้ย เนี่ยคิมซื้อกลิ่นเนี้ยมา สามสิบมิลลิลิตร นะคะทุกคน ฉันอุ้ย packaging มันดีมากอันเนี้ยคิมเคยซื้อมาแล้วใช่ป่ะแต่ว่า packaging มันไม่ได้เป็นแบบเนี้ย มันดึงออกมาไงอะ อย่างงี้เหรอ หอมมาก เก็บไว้ก่อนเฮ้ยมันดูหรูหราป่ะแต่คิมมาได้มาแบบว่าร้อยกว่าบาทเพราะว่ามันแบบ ซื้อมาช่วง แปดจุดแปด ต่อไป เอาจริงๆคิมก็รู้แหละว่า มันคืออะไรบ้าง แต่ก็คือมานั่งแกะมาลุ้นกันนะทุกคน นี่เป็น soft cream ของพี่อูน คือครีมอะใช้ ซี เอ ใช่ไหมทุกคนมันเป็นน้ำตบ ซี เอ แต่ว่ามันเลิกผลิตแล้ว ตอนนี้ก็คือกำลังทดลองใช้แบบว่าครีมต่างๆที่มันจะช่วยทดแทน ซี เอ ที่ครีมใช้แล้วมันไม่ผลิตแล้วได้นะคะ แล้วก็ไม่เป็นไม่แพ้ไม่เป็นผดอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาลองใช้อันนี้กัน ก่อนหน้านี้ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์นะคะ จะหมดแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวมาลองใช้กัน มาต่อไปชิ้นใหญ่ของเรา สวยมาก คือคิมสั่งผ้าปูที่นอนไปนะทุกคน เพราะว่าช่วงเนี้ย ฝนตกบ่อย แล้วคือซักผ้าไม่ค่อยแห้งหรอก คิมก็เลยซื้ออีกอันหนึ่งมา จะได้แบบว่า ซักผัดสลับกัน คือคิมมาใช้อันนั้นมาแบบเป็นปีแล้วทุกคน ก็เลยซื้อสีใหม่มาคือมันเป็นชมพูที่แบบ ชมพูตะโกนอ่ะ ก็น่ารักดีนะทุกคน เป็นลายแบบเล็กๆน่ารักน่ารัก ไอคิมจะเอาไปซักแล้วก็มาสลับกับอันที่มีอยู่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยที่คิมปูอยู่ใช่ปะ คิมอะซักก่อนกลับบ้าน เพราะคิมรู้อยู่แล้วว่ากลับมาหน้าฝนคือเชียงรายแบบว่าฝนแบบตกไม่ค่อยให้เราแบบว่าเจอแดดเจออะไรเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดห้องกันต่อหมดแล้วพัสดุมีประมาณนี้ จัดห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน จะพูดว่าเสร็จได้ไหมนะ คือเหลือขยะแล้วก็ยังไม่ได้กวาดพื้น แต่มันก็คือแบบเป็นระเบียบมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปวันเกิดเพื่อนข้างนอกกัน แล้วก็วันนี้มีกาดด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินกาดหน้ามอกัน คือกาดหน้ามอเนี่ยจะมีทุกวันแบบจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อมาแช่ตู้ด้วยแบบพวกของกินอะไรเงี้ย คิมไม่ชอบซื้อพวกโจ๊กกระปุกหรืออะไรงี้มาเก็บไว้อะ ชอบแบบซื้อวันต่อวันมากกว่า ยังซื้อไม่ครบเลยแบบว่าของเข้าหออะ แต่ว่าก็ทยอยทยอยซื้อเอา เพราะเวลาแบบเราไปร้านใช่ป่ะเราก็ลืมอะว่าต้องซื้ออะไรอะไรเงี้ยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกค่ะ ทุกคนอันนี้ก็คือเจ้าของวันเกิด แล้วก็มากับคนนี้ สามารถลงได้ไหม
ได้จ้า ได้จ้า
<laughs> มากินแจ่วฮ้อนกัน
ลงอะไรไปลงไปก่อนไปตามท้องเอา
ทุกคนอันนี้ก็คือเรามาเดินกาด กับสามสาว เห็นแค่นี้พอเพราะตอนนี้หน้ายมมาก สามสาวไหนอะ วันนี้วันนี้ ขอบคุณค่ะ อันนี้น่ากินมากทุกคนก็คือเรามาซื้อบราวนี่ร้านนี้ กลับมาอยู่ห้องแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อกี้คิมไปกินแจ่วฮ้อนแล้วก็ไปเดินกาดมา คือได้มาแค่แบบบราวนี่กับผลไม้นิดนึง เพราะว่าฝนมันจะตกนะคะ คลิปนี้คิมก็มาถ่ายให้ทุกคนดูว่าก่อนเปิดเทอมเนี่ยคิมเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะคะเผื่อแบบเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน แบบเปิดเทอมวันแรกของทุกคนทำอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกคิมได้นะ แล้วก็พรุ่งนี้คิมจะเปิดเทอมเป็นพี่ปีสามแล้วทุกคน จริงๆก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นหรอกนะ เพราะว่าแบบ ก็แค่ปีสามแต่ก็ตื่นเต้นอยู่อ่ะ คือ <sighs> จริงๆก็ยังไม่อยากเปิดเทอมนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวคิมจะมี weekly vlog มาฝากทุกคนด้วย ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกคน บาย
Way. I don't know where I'm going. Today's one big come on.